พอพูดถึงคำว่าสัจจะเมื่อไหร่ มันจะมีความหมายอยู่สองอย่าง สัจจะอันแรกคือ สัจวาจา พูดอย่างไรทำอย่างนั้น ทำอย่างไรพูดอย่างนั้น นัยยะที่สอง สัจจะแปลว่า คนทำอะไรทำจริง ไม่ใช่ทำอะไรเหยาะเหยาะแยะแยะ สัจจะแปลว่าความจริง ทำไมสัจจะจึงมีอิทธิพลมากนัก ในความสุขความเจริญของมนุษย์ มีอิทธิพลมากก็เพราะว่าคนที่พูดอะไรทำอย่างนั้น ทำอย่างไรพูดอย่างนั้นน่ะ คุณจะต้องรู้ความจริงของสิ่งนั้นๆว่ามันประกอบด้วยอะไรมั่ง เมื่อพูดไปแล้ว เมื่อเนื่องคุณรู้มันจริง แล้วคุณสามารถทำอย่างนั้นได้จริง คุณถึงจะกลายเป็นคนที่พูดอย่างไรทำอย่างนั้นได้แต่ถ้าคุณรู้มันไม่จริง แล้วคุณพูดไปแล้ว แน่นอน เดี๋ยวคุณก็ทำไม่ได้ แล้วก็จะกลายเป็นคนเสียสัจจะ เพราะฉะนั้นคนที่มีสัจจะ คนที่จะมีสัจจะได้ คนผู้นั้นจะต้องสะสมความรู้จริงในเรื่องต่างๆมาพอแรงเลย เพราะถ้าไม่รู้จริงในเรื่องต่างๆเหล่านั้น หรืออย่างน้อยรู้จริงในเรื่องที่พูดนั้นนะ คุณจะไม่สามารถทำได้อย่างนั้นหรอกคุณจะต้องหาความรู้จริงในเรื่องนั้นๆมามากพอแรง คุณยังอยากให้สิ่งที่ทำนั้นเกิดเป็นความดี ไม่ใช่รู้แล้วเกิดให้เป็นความเสียหาย อย่างนั้นก็ไม่เรียกว่าสัจจะ เพราะว่ารู้แล้วว่าจะเสียหาย แล้วคุณยังจะไปทำอีก อ๋อ ทำให้คนนั้นมันพังไปเลย คนที่ขาดความเมตตากรุณาไม่อยากให้คนอื่นเป็นสุข คนคนนี้ไม่ใช่คนดี เพราะฉะนั้นคนที่พูดจริงทำจริงเมื่อไหร่ คนคนนั้นจะต้องเตรียมไว้หาความรู้จริง ความสามารถจริงๆของตัวเองนะมีแค่ไหน ต้นทุนจริงๆของคุณนะมีอยู่เท่าไหร่ แล้วสิ่งแวดล้อมต่างๆที่คุณรู้จักมันนะดีแค่ไหน คุณจะต้องมีความรู้ขนาดนี้ แล้วคุณก็มีใจจริง คืออยากเห็นเพื่อนมนุษย์เป็นสุขจริงหรือเอาใจเขาใส่ใจเราใจเราใส่ใจเขาอยู่เป็นประจำสมกับสันดานมนุษย์จริงๆ คนอย่างนี้เท่านั้นแหละ จึงจะเป็นคนมีสัจจะ คือพูดจริงทำจริงเพื่อให้เกิดความดีจริง ทั้งตนเองผู้อื่นและสิ่งแวดล้อมทั้งหลายชัดไหม